มวยไทย ศิลปะการป้องกันตัวของคนไทย เพื่อรักษาไว้ซึ่งมรดกของชาติ กองทัพบกได้มีนโยบายพัฒนาและอนุรักษ์มวยไทย โดยส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยในรูปแบบการกีฬาและการออกกำลังกาย ซึ่งหน่วยทหารทั่วประเทศได้มีการส่งเสริมการฝึกมวยไทยให้กับกำลังพลของหน่วย ตามนโยบายของพลเอก ณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก อาทิ จัดตั้งชมรมมวยไทยภายในค่ายและหน่วยฝึกทหารใหม่ โดยเชิญผู้ฝึกสอนที่มีความรู้ความสามารถด้านมวยไทย รวมถึงกำลังพลที่เป็นนักกีฬามวยและนักมวยอาชีพ มาฝึกสอนให้กับกำลังพลและครอบครัว รวมถึงประชาชนที่สนใจ นอกจากนี้ยังฝึกมวยไทยให้กับครูฝึกทหารใหม่ เพื่อขยายผลการฝึกให้กับทหารใหม่ที่เข้ากองประจำการ โดยได้บรรจุการฝึกมวยไทยเบื้องต้นเข้าในหลักสูตรการฝึก อีกทั้งยังเพิ่มการออกกำลังกายด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทย นอกเหนือจากการออกกำลังกายตามระเบียบปฏิบัติประจำ เพื่อช่วยเสริมสร้างทักษะและความแข็งแรงของร่างกายให้แก่กำลังพล ตลอดจนพัฒนาสติปัญญา สมาธิ และความอดทน อันจะนำมาซึ่งการเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงาน รวมถึงเป็นการสืบสานศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยให้คงอยู่สืบไป